นี่ก็จะเป็นกล่องที่ ใส่ตัวไวท์บอร์ดมานะคะ อ่า อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะคะ เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะ มีเหล่านี้มาในกล่องนะคะ เป็นปากกาต่างสี แล้วก็มีที่ลบ แล้วก็มี อะไรอ่ะ น่าจะเป็นแม่เหล็กนะ อันนี้คือหลังจากแกะกล่องมาแล้วนะคะ หมุนกันเลย ในกล่องนี้นะคะ กล่องที่เป็นอุปกรณ์ขา ก็จะประกอบไปด้วยคู่มือนะคะ ขาด้านข้าง แล้วก็ขาตั้งสอง ทั้งสี่ด้านนะคะ ที่มากับกล่องอันยาวๆ ก็จะมีตัวนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ชุดนี้